อุ้ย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 โอ้โหอุ้ยโอ้โห เวน
ใส่โอ้โห น่าจะหลบ แค่เราขับลงนี่ก็ยากนะ ดูเดฟองมาข้างหน้า
แหกโค้งมาแล้ว ตามไปเร็วจัง
ตามขับ
ผมตามไม่ทันเลย
จรวดนะเขาจอดอยู่ในพุ่มแน่เลยว่ะเอาจริง
ติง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 
ข้างหน้าไม่มีคนอ่ะเอาจริง
ติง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 
อยู่ข้างหลังนี่ไง นี่ไง
โอ้ขับตามตรงนั้น โอ้
ไอ้เหี้ยชนแล้วอ่ะในจออ่ะ
เวล จอดก่อนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่ที่บ้านเนี่ย
เขาลุมผมแล้ว
หลังคาติดอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ลุมผมแล้ว เข้าไม่ได้ ตามไปเร็วตาม
ไอ้เหี้ย
เราจะเข้าเส้นพร้อมกันจะเข้าเส้นพร้อมกัน
โคตรยากอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนเสาไฟเสาไฟเวรแล้ว ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็วๆลุกขึ้นมาเร็วๆ ตามอยู่ไหนวะเนี่ย
แม่งรถบรรทุกยี่ห้อเหี้ยแล้วเบรกไม่ได้
โอ๊ยเอาชนกันเองเฮ้ย เฮ้ยถึงแล้ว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 
โอ้โหชุดกูแม่งไม่น่าแอบได้เนี่ย โอ้โหชุดเหี้ยจริง เหมือนกูเล่นตลกอะ
ตามนำไปก่อนไหมหรือให้ผมนำไปก่อน ทำอะไรอ่ะผมเห็นนะเนี่ย แดก
ไอ้เหี้ยล้มไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้จักรยานหายไปไหนวะ
จักรยานนี่ไง อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
ขึ้นกระต่ายเลย ทำได้แค่นี้จริงๆ
เวนละ รถบรรทุก
แต่เขาหลอก
ตกเขาจริงไม่เขาหลอกเลย เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
นี่แหละคือที่มาของเสือภูเขา
แต่เนยขี่อยู่บนเขา ด่านกว้างจริงนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยล้มไอ้สัตว์
อ้าว
ทิพหายแล้วทีพี่น่าจะตายว่ะ เหี้ยเอ้ยจักรยานบักต้นไม้ตก ล้มติดในซอก
ผมมันก็ชนไม่ได้ต้นไม้แข็งเกินดูดิ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ ไม่โอ้โหเหี้ยแม่งเหี้ยมาก
เดี๋ยวดันออกมาให้เดี๋ยวดันออกมาให้ หรือว่ามันพัง่
แน จะดันแน่
เขาไปไหนเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย เงียบเลย แม่ง
ไอ้เหี้ย มันทำอะไรไม่ได้อ่ะจักรยานนั่งติดต้นไม้เรียกจักรยานมาใหม่ก็ไม่ได้อะไรวะ
กดสามเหลี่ยมค้างได้ไหม
ทำเดี๋ยวค้างไม่ได้จักรยานไม่มา ชนะแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์เสือภูเขาไอ้เหี้ยขี่ชนต้นไม้ล้ม
อืม ผมไม่หลบแล้วรอบนี้
ใครขี่ชน
เอาเวรแล้วไง
ดาวขี่ชนรถบรรทุก
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ไม่เห็นนี่นี่อยู่ข้างหลังนี่ไง
ผมมั่นใจว่าจักรยานผมไวพอ
พ่อง ไอ้เหี้ยรถติดบ้าน
เอาเวรแล้วไงอุ้ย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 โอ้โหอุ้ยโอ้โห เวร เอาไม่ตายคืออะไร
ไอ้เหี้ยรถทับไม่ตาย
ไม่ตายคืออะไร อุ้ยเอาไม่ล้มอ่ะคืออะไรอ่ะ ทำไมมันไม่ล้มอ่ะเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่รอดแล้ว ตาย
อย่างละ เสีย
ก็แอบลงเขาไปไงเลยเฮ้ย หัวเราะโคตรชั่วเลย
ว้ายสิบล้อไอ้เหี้ย ลงไป
เฮ้ย ไม่ทัน
ว้าว ว้าวเข้าซอยไปเลย
รถไฟ ไม่ ไม่
โดนแน่ อยากละมีเสือภูเขาแน่งั้นเนี่ย
ผมไม่ใช่เสือภูเขาผมเสือหมอบ
หายไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยเสือหมอบอ่ะ แน่เนี่ย
เสือหมอบเสือหมอบ
ออโต้บอท
อุ้ยจักรยานไอ้เหี้ยเสาไฟฟ้าล้มครับ
ลุย
เวรแล้วไงแล้วดูจักรยานผมบี้เลยเนี่ย
นี่จักรยานอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยปล่อยเขาวิ่ง เข้าของเพื่อนไม่ได้ปะ
ผมเห็นแต่ตัวตาอาม ไอ้เหี้ย ต้นไม้ โอ้โห วิ่งติดต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ทำจากไบเบเนียม เอาไม่ล้มคืออะไรวะ
เฮ้ยอย่าตกแม่ง
ผมก็ยังงงผมยังงงเหมือนกันขึ้นได้ไง
Watch out, watch out, watch out, watch out! วิว ไอ้เหี้ย ต้นไม้กูรถติดต้นไม้เหี้ยกลับไม่ได้
ชนกลางอากาศเลยอ่ะ
แม่งตัวโตแม่งกระจายกลางอากาศแล้วเนี่ย
อืม